สวัสดีครับ
มา
วันนี้ไปกินหมี่ผัด
มาใหม่อีกรอบครับ
มามาอีกรอบครับ
เมื่อกี้กดโดนครับ เมื่อกี้มามากดโดนครับ
อร่อยมากเลยครับทุกคน
นักกวางกลับแล้วค่ะ
ไปหามาม่าก่อนเอาน้ำแป๊บ
นักกวางกลับยัง โอเค บอกนักกวางตามสบายครับนะ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ